สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับที่น่ารักทุกท่านนะครับล่าสุด
โอ้น่ารักด้วย
ป้าก็มาดูงานนะครับที่เราปลูกกันนะ เอฟ ซี นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มทยอยปลูกดาวเรืองกันนะครับ
อันนี้ละมือปาด
ใช่ครับ
ครับ
มือปาด
นะมือปาด โอ้ย สะท้อนแสงขนาดเลย
ครับผม
ต้องเห็นหนามือปาด
<laughs>
เพิ่นบอกว่าให้เฮ็ดแบบนี้
มือปาด มือปาดก้นถุง
ครับ
อ๋อมือปาดมีมือปาดมือขุดเรียบร้อย
มือขุดสองคนครับ
มือขุดสองคน
ครับผม
มันจะปาดแห้งแล้วมันสิหักขาดเด้อ
ครับผม
ปาดของแท้
อันนี้ก็มือถมค่ะ อ๋ออันนี้มือถม ค่ะ อ๋ออันนี้มือถม ค่ะ อ๋อมือปาดมือถม โอ้ โอ้ยงามค่ะดอกไม้
เอาลงไม่ทันมันจะเหี่ยวกว่านี้ป้า
อ่า มันจะเหี่ยวกว่านี้
อืมถ้าลงไม่ทันมันจะเหี่ยว
แดด
เพราะว่าบางทีรดน้ำมันแต่ไกลๆบางทีมันก็ไม่ลงแค่ถุงบางทีมันก็เหมือนกับ
ครับ
มันจะเจาะดินลงไป
มันแห้งไวดินอันนี้นะป้า
อืม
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 ดินอันนี้นะมันแห้งไวมันไม่ค่อยอุ้มน้ำ
นี่ก็ลุงบอกให้ปาดเฉพาะตรงตูดมันนะครับ ก็ขุดดินนิดหน่อย
อ่าอ่าปาดเขาต้องตูดไว้ก่อน
ลงดิน นะ เดี๋ยวเรียงให้ลุงพันธุ์นะฮะ ก็เปลี่ยนกับพี่แดงนะ เปลี่ยนกันขุดนะ
รดน้ำมันไม่ชุ่มเนาะ
ครับนี่มันชุ่มมันถึงได้ขุดง่าย เพราะขุดไม่ลึกด้วย
ไปดูทางโน้นนะคะว่ามาถึงไหนแล้ว ใกล้จะจอดกันแล้วบ่
เออครับ ปลูกอยู่เด้อปลูกอยู่เด้อเป็นร้อยสองร้อยต้นแล้วเด้อ
ริมขาดอ่ะ เอาเอาอันนี้เอา ไปเอาอันนี้ลุยเลย เออ อายุยังน้อยอยู่ ลุย
นี่มันเหลือแล้วนี่ต้องถี่ๆแล้วล่ะ
ลุย
นี่นะหัวตามเปียกดิมันคุดง่ายเนี่ย
มันจะเหลือไหมเนี่ย เหลือนะ
<coughs>
พอดีเนี่ย พอดีจอบจอบหลุดเมื่อเมื่องานหมด
อีกหน่อยเราจะตายเราจะตาย
เขา เขาขุดกันดีๆ เสือไปขุดให้ท่าไหนหลุด
เอาแผนกถมมาแม่แผนกถมนะ
มือซ่อมจอบ
งูซ่อมจอบอยู่ งูซ่อมจอบ
จอบ
ของป้าดาหายเหรอ
แผนกถมแผนกถม
นี่ถุงมือ
แผนกแผนกถมหายครับ เอฟ ซี ตอนนี้
แผนกถมหายอ่ะ
แผนก แผนกป้าดาหายไปไหน
ถุงมือใครมาเก็บเร็ว
เออ เหลืออยู่แล้ว เท่าที่ผมวางไปเมื่อกี้เหลือเหลือ
เหลือ เหลือครับ
ก็เอาไปใช้อย่างอื่นต่อ เออ เดี๋ยวเอาไปประดับตรงอื่นต่อ เอฟ ซี ครับโอ้ มันย้อนแสงครับ
ถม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 
ผมผมผมตัดไปโลดตัดไปโลดผมท่านอยู่ดอก
ถมเลยถมเลย ตม
ตาคอยเนาะจะลองคอยเนาะ โอ้ย อีสาแบบอีสานอีสาแบบอีสาข่อยเนาะมามาเท่าไรก็ได้แล้วนะเท่าเอามาเท่า
เท่าอ่ะ ลุงมาเพิ่นบอกว่าดีว่าเท่ามัน
มามามา
ลุงจะว่าเท่ามัน
เจ้าเจ้า
ว่าเท่าก็พูดเบาๆก็เจ็บอ่ะคุณลุง
อย่าเท่าเด้อคนปลูกผักเด้อ
มันเกิดเมินบ่ได้
อย่าเท่าเด้อ
บ่ได้เท่ามันเกิดเมิน
โอ้ยข่อยบ่ลงมือนี่บ่แล้วละมื้อนี้นะ สามทุ่มก็สิบ่แล้วละข่อยว่าหามา เอามาพี่ เอาปลายไปแห้งลงไปแม่ รถ ฟันก็เข้าไว้ ฮุกอยู่เพราะว่านั่นอยู่ได้เพราะมันปาดบ่ได้อย่างที่นั่น เอาปลายมีดน่ะแดกลงไปแม่ แทงจ้วง เออ เนาะ มาจังอื่นนะกูบ่ให้ข่อยสอนเนาะ
ลุงก็ย่ำบ่อยเข้าบ่อยลุงบอก
เอ้ยปาดปาดพื้นที่ก็ให้ค่อยบอกค่อยสอน เออมีประคมเบิ่งแน่เด้อปาดกะเด้อมันพอแล้วก็พอปาดเด้อยาเด้อ
พอแล้วแหละ
ฮะ
พอแล้ว
เอาคือเอียงไว้แบบนี้เฮ็ดเพื่อนี่ ฮะ เจ้าเฮ็ดเอียงไว้
ครับ
ไว้ฝั่งนี้ฮะโอ้เจ้าจองไว้บ่ขอบคุณหลายๆกับจองไว้ โอ้นี่ไม้ไว้บ่นี่นะ โอ้
มาลงลง
มีการหมายไว้พร้อมไหม
ยกไปเก็บตกหน่อย
มามาขอตัดแล้วมา
เอฟ ซี ทางบ้านนะฮะ โอเคนะฮะ
ไปเอิ้นมาปลูกนะให้บ้านนอกนะ
เออ
<laughs>
เอามาให้เผลอได้เอามามาปลูกนี่
เออ
นี่ครับ นี่ครับ ใช่
มาเลยไอ้
ล่าสุดตอนนี้ก็ปลูกใกล้เสร็จแล้ว เอฟ ซี ทางบ้านครับ เวลาแห่งการรอคอย
พ่อเจ้าเหี่ยวเนาะ ครับ เอาต้นไม้มาประจักปลูกกันทีแล้วเห็นบ่นี่นะ
เหี่ยวตามเจ้าของวะ
เหี่ยวคือเจ้าของเลยเอามานะ
ว่าแล้วว่าแล้วต้องมีคำนี้
เอา
เหี่ยวเป็นคนเอามาเนาะ
อืม อืม
เอามาบ่มีคนโหดเห็นอะไรล่ะโอ้ย
<laughs>
เออย่นความเฮ้ย
ฮดชูมือฮดชูมือ
เฮ้ย ดูครับตอนนี้
เท่าใดก็มาบ่อยู่นะ
ว้าวใกล้ใกล้เสร็จแล้ว
เอาแนวปาดก้นมัน นะ
มือก็จนโพงนะ เอฟ ซี หินมันแข็งนะครับ
อย่าบอกใคร
บอกไปเที่ยว
ก็ตัวนี้จะเป็นส่วนที่เหลือเนาะ
อันนี้ปาดแล้วนะนี่ปาด
เอาเก็บไว้เอาไปประดับส่วนอื่นต่อนะครับ
ปาดมือเพื่อจะเข้าเลยล่ะพี่น้องเอ้ย
เอฟซีนะฮะ
เอาไอ้ที่ปาด
ตอนนี้ที่ลานหลวงพ่อปู่นะครับ
ข้างหน้าเต็มเลยข้างหลังนะ ข้างหลังเต็มยัง
<laughs>
เต็มแล้ว
ข้างหลังเต็มยัง
เอาไปเสริมป่ะ
ข้างหลังเต็ม ข้างหลังเต็มหมดแล้วใช่ไหม
ไม่ปลูกห่างอยู่
ไม่เต็มยัง
เต็มแล้ว
เอาเต็มแล้วก็จัดทีเลยตัวนี้
ไม่ข้างหลังมันห่างอยู่เด็ก
เอาถ้าห่างก็เอาไปใส่ดิ
ก็ยกไปจะห่าง
เอาไปเสริม
เสร็จแล้วบ่
อืม
ไปเสริม
ได้
ลุงบอกว่าไปเสริม
ผมยังอ่ะ
นี่
ครบแล้ว
เอาผมไม่ได้ให้
กลัวไม่พอไงทีแรกอ่ะ
ทำทีทีเลยตัวนี้ทำทีทีเลยติดติดเลย
เออลุง
อ่า ลุงสั่งเอาทีๆนะครับ
เอาไปทำทีทีซอยยิกๆเลย
มุมนี้เพราะว่าดาวเรือง
เอาซอยยิกๆเลยทีนี้เอา
เหลือแล้วนะครับ
ลุงบอก
นะบรรยากาศสวยมากตอนแรกกลัวไม่พอก็เลยทำห่างเอฟซี
เอายานบ่พอดิทีแรกกันนะ เออเดี๋ยวบาทเลยมา
คราวนี้ทำถี่แล้วนะครับ
โอ้ยกะที่โพดระบาดเลยเลยบาดนี้เอาติดเลย
เอาไปลงมุมใหม่ก็ได้ลุงพันธุ์
โอ้เอาติดเลย
มาทางนี้
นะ
เออ
มาช่วยกันหิ้วพี่รอมาป่าทางนี้หน่อยแล้ว
นะ
มามามา
โอ้เสียงดังเนาะไทยปูเนาะโอ้ย
มันไปทางใดผู้คนเอามานี่เหรอ
นี่พี่รอมนั่งตรงนี้นี่
ดักควมตายมันเถอะ
นี่นี่
โอ้
เอาธรรมดา
ลุง มา
ผมบ่ได้อืม
นั่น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 นี่นี่มาตัดใส่มันห่างๆนี่เพิ่นบอกว่าให้ใส่
โอ้
ปาดปาดตัวอยู่ในหลุมก็ได้
ห่าง ทีทีเนี่ย
มาประจับเอามาปลูกเอามาทิ่มไว้ให้มันตายแดดวันนี้ไหม
โอ้
โอ้
มาเก็บมา
เอาอัดเข้าไปพี่น้องเอ้ย
ที่ดินแกน
อ่าบ่ปาดก็เอาออกนี่เอาปาดเอายัดใส่นี่ให้เต็มเลยนี่ มามาตัวไหนปาดแล้ว
นี่แล้วนี่ปาดแล้วค่ะคุณลุง
นี่นะครับ
อืมมามาตัวไหนปาดแล้วเอามา
ใกล้ครบแล้ว
พี่รอมย้ายมาตรงนี้นี่ไม่ต้องยกไปยกมานี่พี่รอม อยู่ให้ลุง
โน่น นี่ตรงนี้ค่ะนี่
ไปที่ไม่มีขี้โคลนนู่นวะ
นี่พี่รอมไม่ไม่ใช่คน
ยังไม่ทันลุง
ลุงทำเร็วมาก
ลุงทำอะไรทำไว
นี่ตรงนี้ค่ะตรงนี้ตรงนี้
เฮ้ยเอ้ยไอ้สะกดให้มันถูกเด้อทำเร็วเด้อทำเร็วอ่ะ
เพื่ออะไรเอากับเร็วใช่ไหมลุง
เออ ทำเร็วก็บอกทำเร็วนะอย่าว่าทำเร็วเด้อ
รอเรือลุงมา
รอเรือรอรี
มีดมามีดมีดมีด
อย่าตกภาษาไทยเด้อมาพูดกับค่อยเด้อ ทำเร็วก็บอกทำเร็วเด้อ
อ่ะอ่ะส่งให้คุณลุงแล้วอ่ะ
เต็มแล้วนี่
เต็มแล้วเต็มแล้วเต็มแล้วพี่แอนพอ
เต็มแล้วเต็มแล้วลุงแอนเต็มเต็มแล้วไปทางไหนอีก
เต็มแล้วเต็ม
ไปทางไหนที่มันห่างอะปะ เอาไปทางไหนที่มันห่างปะ
ไม่ต้องปาดเลยใช่ไหมปาดไหม
ปาดปาดดิ
ปาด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 
ไม่ปาดมันก็ตายเดี๋ยวก็ตายมันคนเอามานั่นแหละ ก็แห้งเหี่ยวมันคนเอามาแหละ
เห็นไหมมาเสริมตรงนี้
ใช่ไหมมุงโน่นใช่ไหม
อืม
ลุง
ได้ยินไหมไอ้ไทยแห้งเหี่ยวเหมือนคนเอามาว่ะ
ลุงพัน ลุงพันสั่ง สั่งให้เอาไปเสริมตรงนี้ฮะ
ไปทางโน้นลุง
เอาไปทางนี้นะฮะ
ปาดแล้วยกไปเลยค่ะยกไปเลยปาด
ไปทางโน้น
บ่มีตายแบบนี้มีแต่ออกดอกออกปุ่นแต่บ้านนี้
แล้ว
มันดงแบบนี้แล้ว
มาพี่หอม
จ้า ลุงบอกที่มันห่างเอาใส่
อืม
นี่ห่างแต่ตอนนี้
แบบนี้นะ
ไม่คือเรากลัวมันไม่พอไง
จะไม่พอใช่ไหม
ใช่ ตัวแรกกลัวไม่พอก็เลยจัดห่าง
ค่ะใช่ไหม จัดห่าง
ถ้ามันเหลือแล้วเราก็จัดใส่เลย
ก็ตอนนี้
แทรกเด้อเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะตัดให้เด้อ
จ้า
ก็แทรกนี่หน่อยเนาะ
อืมแทรกกันหน่อย
นี่หน่อยนี่หน่อยนะฮะนี่หน่อย
อืมฮะ
ซี ลุงก็ลุยเลยนะครับรองเท้าผ้าใบนี่เปื้อนขี้ตมไปแล้วนะ เอฟ ซี
เอาใส่ให้มัน
นะ เราก็ขุดนะฮะ
มาพี่หอม
ระหว่างที่คุณลุงรดน้ำต้นไม้เสร็จคุณลุงก็มาช่วยปลูกต่อเลยนะ เอฟ ซี นะครับ เป็นภาพที่น่าประทับใจเป็นอย่างยิ่งนะฮะ คนเอามาก็ชื่นใจนะฮะนี่ครับคนเอามานะครับคุณลุงพันธ์นะครับ
เอ้า เจ้าที่ปาดไปใส่หมองใดนี่ฮะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ adisornfamily นุกี้แฟมิลี่และความร่วมมือร่วมใจของเหล่ายูทูบเบอร์กันนะฮะขอบคุณสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ